กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงกันทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับทีเด็ดบอลเต็ง by พี่เสือ ทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ที่ผมจะมาให้ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นศึกระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ มาดูทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ผลงานโดยรวมในรอบก่อนหน้านี้ของพวกเขานั้น แม้ว่าจะเข้ารอบมาเป็นอันดับ 2 ก็ตามที แต่ฟอร์มภาพรวมนั้นก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่เลยครับ เพราะเข้ารอบด้วยการมี 15 แต้มเท่ากับแชมป์กลุ่มนะครับ เป็นรองแค่ ลูกได้เสียเท่านั้นเองขณะที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริด ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดูขี้เหร่อยู่แล้ว พอการไปเล่น 6 นัดเป็นการชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมด้วยกันครับ เข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ พี่เสือมองว่าเกมนี้ ชื่อชั้นและศักยภาพทีมโดยรวมของทั้งสองทีม ไม่ได้ดูเป็นรองกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของภาพรวมในฤดูกาลนี้ มองว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริด ยังคงคุณภาพมาตรฐานที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขาดีกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่เยอะนะครับ ส่วนทางหงส์แดงลิเวอร์พูลมาตรฐานฟอร์มภาพรวมดูตกไปเยอะ เชื่อว่าเกมนี้การมาเยือนของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไม่น่าจะบุกมาแพ้ก่อนในยกแรกนะครับ พี่เสือฟันธงเรอัลมาดริดจัดไปท้าให้ลองครับ สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่เสือด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็กตามมาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับ สวัสดีครับ